หม่อมอูมวิยดา ยอมทิ้งชื่อเสียงมาอยู่ชนบท หายไปนานมากสำหรับวิยดาอุมารินทร์หรือหม่อมอูม หม่อมวิยดายุคลณอยุธยา ที่เคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกับท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล แต่ทั้งคู่ก็แยกทางกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว มีทายาทสองคนนั้นก็คือคุณชายเอี่ยว และคุณหญิงแมงมุม โดยที่ผ่านมาหม่อมอูม ก็มักจะเผยภาพบรรยากาศบ้านสวนที่จังหวัดเลย อยู่ให้เห็นกันบ่อยๆ ซึ่งเป็นชีวิตที่ดูเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติปลูกผักเข้าป่าเลี้ยงเป็ดไก่ อย่างที่รู้กันดีว่าสถานการณ์ในปัจจุบันได้ส่งผลกระทบต่อทุกคนทุกประเทศทั่วโลก แต่หลายคนก็มีวิธีการรับมือและพยายามใช้ชีวิตให้ปลอดภัย และมีความสุขด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ไม่เพียงแค่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ เหล่าดารานักแสดงต่างๆก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นักแสดงรุ่นใหญ่หม่อมอุ้ม ที่ต้องหยุดถ่ายงานละครและซีรีส์ต่างๆเช่นกัน ซึ่งไม่สามารถทำการแสดงได้เหมือนเคย จึงเลือกที่จะเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านสวนในจังหวัดเลย ใช้เวลานี้อยู่กับลูกชายคุณชายเอี่ยว เพื่อสงบจิตใจและห่างไกลจากผู้คนในเมืองซึ่งหม่อมอุ้มนั้นได้หันไปทำมาหากินด้วยการทำยาหม่องสมิงไพร ที่เป็นสูตรจากการค้นคว้าของลูกชาย ที่มีสมุนไพรบรรเทาเส้น สำหรับนวดคลายเส้น โดยได้เผยภาพให้เห็นพร้อมกับข้อความว่างดออกกองละครเลยหนีมาเลย มาอยู่กับลูกหลานดีกว่า โปรดักต์ใหม่สมิงไพรสเปรย์ อุตสาหกรรมครอบครัว มีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เพราะว่าเป็นชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์ อยู่กับต้นไม้ มันจะมีความรู้สึกว่าจิตใจเราเบิกบานขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ